ครับหลังจากที่ ช่วงเช้าของมื้อนี้ ฝนก็ตก อย่างหนักเลยครับสำหรับ บ้านหนองบัวแดงตำบลยางสักกะโพลมอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นี่เป็นบรรยากาศ ถนน ในหมู่บ้านนะครับ น้ำรอระบาย จากที่เมื่อก่อนบ่เคยเห็นสภาพแบบนี้ ตอนนี้อยู่ไสก็ เป็นแบบเดียวกันเบิด ฝนตกมาก็ รอ การระบายอย่างเดียว เมื่อก่อน ตามข้างทางอาจจะ มีคลองมีทุ่งนา น้ำก็ ไหลลงทุ่งนาก็แห้งเร็วตอนนี้ ก็รอ การระบายอย่างเนี้ย นี่ก็บรรยากาศ ทุ่งนา น้ำ เต็มทุ่งนานะครับ นี่คือถนนนะครับ บ่แม่นทุ่งนา หลังจากที่หยุดไปสักพักหนึ่งตอนนี้ก็เริ่ม ตกมาอีกครั้งหนึ่งครับ บรรยากาศท้องฟ้า มื้อนี้ก็คงสิตกเบิดมื้อนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับฝนตกมาอีกแล้วรีบเข้าบ้านก่อน